ทุกคนสงสัยกันไหมคะ ว่าชื่อจังหวัดระนองมีที่มาว่าอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ แต่ก่อนอื่นเราจะพาทุกคนไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวระนอง ที่มีความเกี่ยวข้องกับที่มาของชื่อจังหวัดระนอง นั่นก็คือการร่อนแร่นั่นเองค่ะ การร่อนแร่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนอาชีพดั้งเดิมของชาวบ้านเมืองระนอง และที่บ้านหาดส้มแป้นนี้เป็นเหมืองแร่ที่สำคัญที่มีวิถีชีวิตการร่อนแร่มากกว่า 100 ปีแล้วค่ะ การร่อนแร่จะเกี่ยวข้องกับชื่อจังหวัดระนองยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาการร่อนแร่
ครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการร่อนแร่พร้อมประวัติของแร่กันนะครับ และไขข้อสงสัยของที่มาของจังหวัดระนองกันครับ
ไปกันเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณลุง
อยู่หลังศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาการร่อนแร่การร่อนแร่ตอนนี้คลองนี้เขาเรียกว่าคลองกออ้าวสำหรับคนสมัยก่อนที่เขามาร่อนแร่กัน
ผมสังเกตเห็นว่านี่ถุงที่อยู่ข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าพกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่ากระเป๋าจิงโจ้สำหรับของผู้ชายร่อนแร่
ครับ
ส่วนกางเกงเขาเรียกว่ากางเกงเลสมัยก่อนผู้ชายแต่จะต้องมีตัวนี้ แล้วก็มีหมวกใบหนึ่งก็เรียงใบหนึ่ง
แล้วของน้องผู้หญิงนะครับ
ของน้องผู้หญิงทำไมเขานุ่งอย่างนี้ สมัยก่อนเขาร่อนแร่ไม่ใช่ร่อนน้ำขนาดนี้เขาร่อนนะเขาเรียกว่าน้ำกี่หลัง ก็คือเหมือนพอเราก้มลงขุดเนี่ยน้ำจะตกเหมือนเป็นน้ำตกอะถ้าเราไม่นุ่งแบบนี้ เราร่อนเสร็จเราก็ขึ้นมาบนฝั่งทรายที่ตามหลังเรามา มันก็จะถมบ่อของเราใช่ไหมแต่นี้ร่อนเสร็จเราก็ใส่ปุ๊บเลย ร่อนเสร็จเราก็ใส่ปุ๊บจนกว่าเราพอใจแล้วว่าเราพอแล้ววันนี้ไม่เอาแล้วเอาขนาดนี้เราก็ขึ้นมาบนฝั่ง
ส่วนอุปกรณ์เนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรอะครับลุง
ตัวนี้คือเรียงตัวนี้เขาทำด้วยรากมันไม่ใช่ว่าทำด้วยต้นนะครับ รากไม้เขาเรียกว่าเรียง อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนจีนสมัยก่อน แล้วก็สืบทอดกับลูกๆหลานๆมาจนถึงปัจจุบัน
ไปร่อนแร่กันเลยไหม
ก่อนเราจะลงร่อนแร่เราก็ต้องเอาเท้าตบน้ำก่อน เหมือนกับในเพลงระบำร่อนแร่เราเท้าตบน้ำดูว่าตรงไหนจะมีแร่หรือเปล่า ถ้ามีแร่พอตบอย่างนี้แร่มันจะโผล่ขึ้นมา แล้วเราก็ขุด ถ้ารู้ว่าตรงนี้มีแร่แล้วเราก็ขุดเลย ขุดเสร็จเราก็เอาพวกหินก้อนหินและก้อนใหญ่ๆเนี้ยออก เอาหินก้อนใหญ่ๆออกจนหมด แล้วก็ยังเหลือแต่ทรายกับแร่เราก็ร่อน เวลาเรายืนเราก็ต้องถ่างขาให้มันเข้ากับองศาของการยืน มันจะไม่ปวดเท้า ให้เราก็เพลงถ้าเราถนัดซ้ายก็เราก็เพลงไปทางซ้ายถ้าเราถนัดขวาก็เพลงไปทางขวา เวลาเราร่อนเราก็ต้องเขย่ามันหน่อยๆเพราะว่าทรายที่มันอยู่ด้านล่างมันจะได้ขึ้นมา
เฮ้ย
อันนี้คือแร่ดีบุก
วิธีการสังเกตนี่ดูจากสีใช่ไหมครับ
ใช่ ถ้าเป็นขี้แร่มันก็จะอยู่ตอนปลายแต่ส่วนแร่ดีบุกเพราะมันหนักมันจะอยู่ด้านหลัง ที่หยาบๆเนี่ยก็จะเป็นก้อนเล็กๆเนี่ยก็เป็นแร่ดีบุกที่ละเอียดอย่างนี้ก็เป็นแร่ดีบุก เขาเรียกว่าดอกแร่ตัวนี้ ถ้าหยาบๆเนี่ยเขาเรียกว่าก้อนแร่
อยากลองกันว่า
มาเลย
การร่อนแร่มีความสำคัญต่อคนในชุมชนหาดส้มแป้นเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นอาชีพหลักของคนสมัยก่อนในตำบลหาดส้มแป้น และสมัยก่อนไม่มีสารเคมี จึงเอาแร่ไปเคลือบกระป๋องนม กระป๋องผลไม้ ยาสีฟัน หรือเหล็กต่างๆ ค่ะ ทางชุมชนหาดส้มแป้นได้ตระหนักเห็นว่าอาชีพร่อนแร่จะหายไป จึงตั้งศูนย์การเรียนรู้นี้ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้การร่อนแร่ที่นี่ค่ะ
แร่ที่ได้เนี่ยครับพอร่อนเสร็จใช่ไหมครับก็นำมาใส่ในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวลุงจะลองทดลองให้ดูว่าเขาใส่ยังไง หนึ่งสองสาม
โอ้
เห็นไหม จะลงไปอยู่ในนั้นเลย ของผู้หญิงก็เหมือนกันเราก็ใส่แบบนี้แหละร่อนบาเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตึกเอวอย่างเงี้ยเหมือนของผู้หญิงมันง่ายๆไง ปึ๊บ ได้แล้ว
อยากทราบว่าชื่อของจังหวัดระนองเนี่ยครับมีที่มาอย่างไรอะครับ
ชื่อของจังหวัดระนองก็คือ แร่มันมีมาก แล้วก็ จากมากเขาก็กลายมาเป็น แร่มันเยอะแยะแร่นองไปหมดในพื้นในพวกนี้ ก็ตีความหมายออกมาว่าเป็นแร่นอง แล้วก็ความเป็นมาของหาดส้มแป้น สมัยก่อนคนจีนเขาเข้ามาบุกเบิกเข้ามาเลยจีนแคระเข้ามาแล้วก็ ทำแร่เข้าไปขายกับเจ้าคุณเมืองนองเขาเจ้าคุณเมืองนองถามว่าเอาแร่มาจากไหน เขาบอกว่า เอามาจากควยซัมเปียน คือลึกเข้ามาในหุบเขา คนจีนก็พูดต่อๆไปมันก็เพี้ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆกลายมาเป็นหาดส้มแป้นครับ
ปัจจุบันแม้แร่ดีบุกจะลดลงแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำให้มรดกทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวระนองเลือนหายไป อย่างระนองแคนยอนที่เคยเป็นขุมเหมืองเก่า ซึ่งปัจจุบันกลายเป็นบึงน้ำสีมรกต เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ผู้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจค่ะ และที่วัดบ้านหงาวมีหลวงพ่อดีบุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นพระพุทธรูปที่หลอมจากแร่ดีบุกบริสุทธิ์ที่งดงามขนาดใหญ่ เป็นพระประธานในอุโบสถให้ผู้คนได้มาไหว้สักการะค่ะ อีกทั้งยังคงหลงเหลือร่องรอยทางวัฒนธรรมของชาวจีนฮกเกี้ยน ที่ผสมผสานเป็นวิถีชีวิตอันมีเอกลักษณ์ของชาวระนอง เช่น การแต่งกายแบบปราณกัน อาหาร การเดินทางด้วยรถสองแถวไม้ และอาคารบ้านเรือนแบบตึกชิโนโปรตุกีสค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการร่อนแร่และประวัติของแร่กันแล้ว ต่อไปเราจะพาทุกคนไปย้อนรอยบ้านร้อยปีเทียนสือกันครับ
ว้าว ไปกันเลย
ไปกันเลย
เฮ้ยเอาใหม่
เอาใหม่
เฮ้ย
เย้ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านเทียนสือครับ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าคำว่าเทียนสือมาจากอะไร
เฮ้ยอยากรู้
คำว่าเทียนนะครับ แปลว่าสวรรค์ ส่วนคำว่าสือนะครับ แปลว่าของขวัญ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะแปลได้ว่าของขวัญจากสวรรค์นั่นเองครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในกันเลยดีกว่า
บ้านเทียนสือเป็นบ้านเก่าที่มีอายุกว่า 150 ปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่ที่สุดบ้านหนึ่งของเมืองระนอง รวมทั้งเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์และทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ภายในบ้านเต็มไปด้วยภาพถ่ายเก่าแก่ของเจ้าของบ้านหลายชั่วอายุคน ข้าวของเครื่องใช้โบราณที่ผสมผสานศิลปะทั้งไทย จีน และยุโรป
โดยบ้านเทียนสือนะครับ ถือได้ว่าเป็นคลังเก็บสมบัติของตระกูลนระนอง ที่ได้จากการซื้อขายแร่ โดยบ้านนะครับจะมีการผสมผสานระหว่างไทยจีนได้อย่างลงตัว และทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างในบ้านนะครับ จะมีความหมายโดยใน ทุกคนครับทุกคนครับมานี่ครับ ผมมีความลับอะไรจะบอก เขาว่ากันว่าใต้พื้นบ้านของบ้านเทียนสือ มีสมบัติซ่อนอยู่ อย่าบอกใครกันนะครับ
เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าชุดที่พวกเราใส่อยู่ในวันนี้นะครับเรียกกันว่าชุดอะไร มาครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังกันครับ อย่างชุดที่น้องฟางใส่อยู่นะครับ เรียกว่าชุดยะหยาหรือชุดเคบายาครับเป็นชุดที่ชาวจีนในสมัยก่อนนะครับที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในจังหวัดระนองนิยมใส่กันเป็นจำนวนมากครับ ส่วนลายที่มาใช้ตัดเย็บนะครับ ก็จะเป็นลายของ ดอกไม้มงคล หรือสัตว์มงคล อย่างเช่น ดอกบัวตัน ดอกบัว หรือหงส์ที่ชาวจีนในสมัยก่อน เชื่อกันว่าเป็นสัตว์มงคลที่เปรียบเสมือนผู้หญิงสง่างามและสูงศักดิ์ครับ และชุดที่น้องไพลินได้ใส่อยู่นะครับ เป็นเสื้อคอตั้งแขนจีบครับ ซึ่งได้รับวิวัฒนาการมาจากเสื้อเคบายาหรือเสื้อย่าหยาครับ แล้วก็เสื้อที่ผมได้ใส่อยู่กันสองคนนี้นะครับ เป็นเสื้อจึ่งตวงครับ เป็นเสื้อที่ เป็นชุดไทยประยุกต์ แล้วก็ได้รับวิวัฒนาการมาจากชาวจีนสมัยก่อนครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพาทานอาหารพื้นเมืองระนองกันครับโดยวันนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่มาช่วยแนะนำอาหารระนองนะครับ ขอเชิญน้องข้าวฟ่างครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องข้าวฟ่าง พี่อยากทราบว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยครับมีชื่ออะไรกันบ้างครับ
อันนี้นะคะก็ชื่อว่าชูเปียะหมูค้องปลาทูทอดกะปิยาวเย แล้วก็ปีซั่วค่ะ
อ๋อน่าทานมากๆเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าค่ะ
ระนอง เมืองเล็กๆ ที่อุดมไปด้วยแร่มากมายจนได้ขนานนามว่า เมืองแร่นอง เวลานานเข้าจึงเรียกเพี้ยนมาเป็นเมืองระนอง เมืองที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งอาหาร ยานพาหนะ การแต่งกาย รูปแบบอาคารต่างๆ ล้วนเป็นสิ่งสวยงามทั้งสิ้น และถึงแม้ในปัจจุบันสิ่งต่างๆ จะเลือนหายไปบ้างแล้ว แต่เรายังคงอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมอันสวยงามของเราไว้ ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมว่า เมืองระนองของเรามีดีไม่แพ้ที่อื่นใดเลย